สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้อันก็จะพามารับชมนะครับสี่ประตูคันนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ เอ็ม วาย สองศูนย์สองห้า นะครับ Next Gen XLS นะครับตัวนี้นะครับราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อันมีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับหรือแบบโปรโมชั่นที่สองอันมีโปรโมชั่นออกรถนะครับพร้อมแต่งแบบนี้ให้เลยนะครับออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าว่าเจ้า XLS สองศูนย์สองห้า คันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับคันนี้เป็นตัวรถแบบเดิมๆนะครับมีแต่งเพียงแค่โรบาร์เหล็กอย่างเดียวนะครับอ่านะครับคันนี้กระจังหน้าแบบเดิมๆจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Ford นะครับแผงกระจังหน้าก็จะเป็นแบบรังผึ้งนะครับเพื่อทำให้ลมเข้าที่ด้านหน้าและระบายความร้อนออกที่คีบระบายความร้อนด้านข้างนะครับไฟหน้าของเราเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับมี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันรูปตัว C แบบนี้เลยนะครับนะครับพร้อมกับโคมแบบ Multi Reflector ได้ในเรื่องของการส่องสว่างแสงที่ดีเยี่ยมมากๆนะครับตัวนี้ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับเดิมๆจากโรงงานข้อไฟตัดหมอกนะครับรุ่นปัจจุบัน เอ็ม วาย สองศูนย์สองห้า ก็จะเป็นแบบสีดำแบบที่ท่านผู้ชมเห็น ด้านล่างมีห่วงลากจูงมาให้หนึ่งตำแหน่งบริเวณกันชนจะเป็นสีเทานะครับแบบเดียวกับตัวรถเลยนะครับทั้งคันนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ครับบริเวณด้านหน้าของเจ้า XLS ของเรานะครับด้านบนนะครับฝากระโปรงของเขานะครับก็จะเป็นฝากระโปรงที่แบบมีดีไซน์นะครับที่ไม่ได้ราบเรียบไปเลยนะครับนี่ครับก็จะเป็นแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเราสามารถเลือกตกแต่งได้นะครับ accessory ของเขาก็จะมีในส่วนของสกู๊ปนะครับที่เป็นแบบขนาดใหญ่หรือสกู๊ปแบบขนาดเล็กที่เป็นทรง Raptor นะครับก็มีมาให้นะครับด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะมีคิ้วล้อที่เป็นสีดำนะครับตัวนี้ดำด้านตัดกับตัวรถนะครับมาให้นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับและก็ล้อแม็กที่มีการอัปเกรดเปลี่ยนใหม่นะครับตัว สองศูนย์สองห้า นี้นะครับล้อแม็กนะครับอลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบ two-tone นะครับนี่ครับล้อแม็กของรุ่นปัจจุบันนี้นะครับ ล็อตปัจจุบันมาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone นะครับนี่ครับแบบที่ท่านผู้ชมเห็นเลยสเปคยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับมีดิสเบรกมาให้แล้วนะครับด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกมีระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกระบบลมป้องกันการพลิกคว่ำมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับกระจกมองข้างนะครับตัวนี้นะครับก็จะทำเป็นแบบสีดำนะครับดำด้านนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างมีมาให้นะครับกระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บยังเป็นแมนนวลอยู่นะครับกันสาดเราติดตั้งให้ทั้ง สี่ จุดนะครับแล้วก็พร้อมกับเสาอากาศแบบสั้นนะครับหรือถอดเสาอากาศออกก็จะเป็นแบบครีบฉลามเบ้ามือจับรุ่นใหม่เป็นแบบสีดำล้วนมาให้รองเบ้ามือจับที่เราติดตั้งเพิ่มให้ฟิล์มรอบคันเกรดเซรามิกให้เลยนะครับที่เราติดตั้งรับประกันยาวนานถึง สิบ ปี บันไดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคันนี้เนี่ยครับเวลาก้าวขึ้นตัวรถนะครับก็ได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวอันพารับชมด้านท้ายของตัวรถกันนะครับฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้อยู่ที่ด้านซ้ายของตัวรถจุถังน้ำมันนะครับบรรจุน้ำมันได้ แปดสิบ ลิตรนะครับตัวนี้การบริโภคน้ำมันเกียร์ออโต้ของเราอยู่ที่ สิบสามจุดห้า กิโลลิตรนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าประหยัดพอสมควรเลยสำหรับรถที่เป็นเกียร์ออโต้บรรทุกก็ได้และก็นั่งได้ทั้งครอบครัวด้วยนะครับคันนี้เลยนะครับเราติดตั้ง roll bar เหล็กของตัว Outlander ตรงรุ่นไม่ต้องเจาะตัวรถแต่อย่างใดเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัว Outlander เนี่ยเป็นตัวยอดนิยมเลยนะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับวางของพาดของวางสัมภาระต่างๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเจาะตัวรถเพราะเรามีในส่วนของรูน็อตมาให้เรียบร้อยแล้วเพียงแค่ขันน็อตนะครับ roll bar แต่ละรุ่นก็สามารถรองรับการใช้งานได้เลยนะครับสำหรับรถ Ford ของเรานะครับมีในส่วนของด้านท้ายก็จะมีกันชนท้ายนะครับตัวใหม่ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับนี่ครับโลโก้ Ford นะครับมีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอ สิบ นิ้วได้ภาพที่คมชัดมีเส้นกะระยะให้ด้วย ไฟเบรกดวงที่สาม สติกเกอร์นะครับแจ้งบอกรุ่นย่อยของเรานะครับว่าเป็น XLS ไฟท้ายของเรานะครับเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับตัวนี้นะครับมีบันไดเหยียบด้านข้างมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับ liner ของ Ford เรานะครับนี่ครับเรามีติดตั้ง liner ให้ทุกคันเลยนะครับตัวนี้ก็เอาไว้วางของนะครับไม่ว่าลูกค้าจะวางเหล็กวางพืชผลทางการเกษตรนะครับหรือว่าติดตั้งในส่วนของ Carry Boy ตู้ทึบต่างๆเนี่ยนะครับก็เรียกว่า พร้อมทุกการใช้งานเลยทีเดียวนะครับบรรทุกได้มากนะครับแล้วก็นั่งก็ได้ทางครอบครัวด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับ XLS ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยในเรื่องของราคานะครับเพราะว่าเป็นสี่ประตูตัวเริ่มต้นของเราที่เป็นเกียร์ออโต้แต่ดูสินะครับถึงแม้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ไฟฟ้ารอบคันนะครับกระจกด้านข้างก็เป็นไฟฟ้านะครับพวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้ากุญแจเป็นรีโมทมาให้แล้วไฟหน้าออโต้มีมาให้หน้าจอเรือนไมล์นะครับก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับหน้าจอกลางก็เป็นแบบทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับหัวเกียร์แบบสั้นนะครับหก สปีดของเรานะครับปรับโหมดการขับขี่ได้สี่โหมดและที่สำคัญเลยตัว สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับตัวเบาะเป็นแบบเบาะหนังมาให้แล้วนะครับเนี่ยครับปรับทิศทางนะครับผู้ขับขี่ได้หกทิศทางฝั่งผู้โดยสารปรับได้สี่ทิศทางนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งผู้โดยสารกันนะครับ ฝั่งผู้โดยสารก็นั่งกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับตอนหลังเนี่ยนะครับมีเข็มขัดนิรภัยรองรับได้ทั้งหมดสามที่นั่งนะครับตัวเบาะก็นั่งได้สามที่นั่งโดยที่ไม่เบียดเสียดกันด้วยนะครับ ตัวห้องโดยสารมีความสูงโปร่งนะครับ ผนังของเขานะครับด้านบนนะครับเพดานก็สูงนะครับตัวนี้ครับนั่งก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็การขับขี่ของตัวรถเนี่ยนะครับช่วงล่างของเราก็นุ่มนวลนะครับไม่แพ้กับรถเก๋งเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าบรรทุกก็ได้นะครับ ใช้งานขับขี่ไปได้กันทั้งครอบครัวนะครับสำหรับใครที่อยากจะออกรถโดยที่ ราคาที่ไม่ได้แรงเกินไปนะครับสี่ประตู XLS นะครับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับดาวเริ่มต้นเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าสนใจการออกรถ Ford ยังไงก็ทักเข้ามาหาอันนะครับอันแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับกดติดตามเพื่อรับชมโปรโมชั่นต่างๆของรถ Ford ด้วยนะครับสวัสดีครับ